โซเลาะป่าหาเห็ดจิทันคนบ่นอบัดนี้ รถตั้งสามสี่คันเพื่อนๆ เห็ดอะไรนี่ เห็ดม่วงเนาะเห็นใครเนาะเก็บ เนี่ย กินได้บ่นี่เห็ดนี่แนวนี่ แต่บ่กินดอกเด้อค่ะเด้อนี่เห็ดม่วง จ้ะ เห็ดม่วงสามสี่ดอก ไปตอนพาดเดินมาโชคดีอีหลี เห็ดผึ้ง อุ้ย ว้าว อุ้ย ดอกสวยพี่น้อง พาด สวยสวย พาดนี่พอจะบ่มีไหม อุ้ยนั่นอีกดอกหนึ่ง นั่นอีกดอกหนึ่ง พาดดีโดดู ยังเหลือยังเหลือ ว้าวหมานจ้ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวไปตัดเอา นี่จ้ะ นี่อีกดอกนึง อีกดอกนึง ออกไปพี่สแน็คกี้ ปาด ขางามเนี่ย ขางามดอกไปหมดแล้ว แต่ก็บ่เป็นหยังเอาได้ขา สิเอาไปตากเอานี่อุ้ย ปาดเอาไปตากจ้ะ ออกไปพี่สแน็ค โอ้ยดอกไปหมดแล้ว เนี่ยโอ้เสียดายเนาะ สีเหลืองหมดแล้วเนี่ย เพื่อนๆได้สองดอกจ้ะ อุ้ยหมานเด้อจ้ะเด้อ นี่หมานจะหมาน ตัดออกอย่างนี้เลยค่ะ โอ้ยหนอ ดอกบ่โอเคจ้ะแต่ก็ โอเคค่ะดูนี่ ได้สองดอกค่ะหมานสวยๆจ้ะ โอ้ยสวยคัก โอ้ยดีใจเด้อฮะต่ออีกจ้ะ โอ้ยโอ้ยเหลือเหลือหมานหมานจ้า ปาด <laughs> ดอกนี่ไหม อุ้ยสวย นี่ ว้าวสวย ตัดเอาแต่ขา ได้บ่ เดี๋ยวเดี๋ยว สลองตัดขาดู อุ้ยเสียดายเนาะมาช้าเด้นี่ มัวแต่ทำงานจะอุ้ยขาได้อยู่ ขาได้อยู่เพื่อนเดี๋ยวดอกไปละนี่เห็นบ่เสียดายดอก เอาเข้าไปปีหน้าเนาะเนาะ นี่ปิดเลย อู้นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งยังออกอยู่เด้อ ปาด ขางาม ว้ยดู ทำมาซากว่านี้บ่ได้เด้อจ้ะ มีคู่อีกบ่ ว้ายดอกงามดิแน่นๆเตี้ยๆเอาไปตากแห้งเพื่อนๆนี่จ้ะ เอาไปตากแห้งค่ะเนาะ อุ้ยขางามอยู่ ขางามอยู่ ที่ตักออกเยอะๆอ่ะมันเหลือง นี่จ้ะ โอ้ยเนาะ ว้าวสุดยอดจ้ะ อุ้ยบ่ได้มาหลายวันละเด้อ ทำแต่งานจ้ะ นี่จ้ะ ว้าวสวย ว้าวสุดยอดเห็ดผึ่งกำลังยังอยู่จ้ะ ยังออกอยู่ค่ะอุ้ยสวยมากเลย สวยสุดยอดสุดยอดสุดยอดไปต่อนะคะเพื่อนๆ ดีใจ เห็ดอะไรเพื่อนนี่อู้ เป็นตาย่านแท้ <laughs> ไปเห็ดยาเพื่อนเห็ดยา เอาไปที่ก่อนก็ว่าได้นาง หั่นเนาะโอ้ย ดอกน้อยโพดเนาะโอ้เสียดาย เอาไปเป็นพ่อหมานจ้ะ <laughs> ไปต่อนะคะ ว้าว โอ้ย ป้าติโตเห็ดผึ่งงามงาม ยังมีอยู่ยังมีอยู่ มีบ่ นี่ อีกดอกหนึ่ง ดอกชงโดนเจาะแล้วอุ้ยนั่นนอน ถ้าว่าใส่ถุงมือล่ะ <laughs> ตกใจจักจักซะแล้ว โซมา ตัดขาสนุกสนุกกันเลย พี่น้อง พ่อใหญ่เราเห็นเราเรียกบอก โอ้ยตาสื่อหาเห็ดฉัน อุ้ยขางาม อ๋อ แมงอุ้ยตะขาบ ตะขาบที่ว่าเขา ออกเข่าเนาะอู้ แมงอะไรเนี่ยออกมา ออกมาเถอะ ออกมานะ ไม่ยอมออกอีกออกแล้ว ที่มาหวงเห็ดยังคอยสิกิน <laughs> อุ้ยเห็ดรุ่นนี้จะตากแห้งได้เลย เปิดตัดดอกออกก่อน นี่ ว้ายนั่นนอน นอนนอนนอน นอนคักนอนแน่เนาะโอ้ยฟองน้ำ แกะออกสะเถาะ ถือกระนักเหลืองละ เห็นบ่นอบัดนี้กองก็ได้ เอ้ยนึกว่าแต่มันหมดแล้วเห็ดผึ่งหวาน ได้อยู่เด้อค่ะเพื่อนๆมาเด้อจ้า ทางเมืองไทยมาหาเห็ดด้วยกันค่ะเห็ด ผึ่งเดือนตุลาจ้ะ นี่ สวยเด้อค่ะพี่น้องตรงนี้ ขาดำๆนี่กลับไปบ้านยังจีไปตัดแต่งออก ตากแล้วเขาดำจ้ะ นี่สวย กล้องคอยกระสัน โอ้ยดีใจแฮง ได้อยู่ค่ะ สุดยอด อุ้ยอ่อน ตัดไปพร้อมเลย นี่ เดี๋ยวไปบ้านไปตดแต่งอีกเช็ดอีกรอบนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆได้ละ นี่สุดยอด งามมากค่ะ นี่เอาสมุดมาพร้อม หนึ่งสองสามสี่ห้าดอกค่ะ อุ้ยหมานคือกันเด้อจ้าน้องเย้า น้องหวียายตา น้องฝนเนาะค่ะไปต่อจ้าพืชนี่บรรยากาศป่าจ้ะ <laughs> เนาะไปต่อค่ะ อันนี้เห็ดผึ้งขาแดงบ่จ้ะ เห็นน้องติ๊ก เก็บคือกันเนาะเอาไป เอาไปเป็นขวนถุง ขวนตะกร้าเสียดายเพื่อนๆ เห็ดผึ้งเนยจ้ะนี่สองดอก แต่นางมองอกอยู่ใกล้เห็ดพิษไหม แต่ว่าก็เน่าแล้วละจ้ะนี่เห็ดผึ้งเนยสองดอกจ้ะ ใกล้ใกล้เห็ดผึ้งเลือดเอ่อผึ้งพิษจ้ะ เห็ดพิษจ้ะบ่เอาค่ะ ถ่ายเบิ่งซื่อๆอู้เสียดายเนาะนี่ เห็ดผึ้งเนยอีกจ้ะดอกนึง โอ้เสียดายเนาะ นางมาอยู่ใกล้เห็ดพิษเด้อจ้ะป่าเดียวกันนี่ เห็นบ่ เห็ดพิษจ้ะ เอาบ่เนาะบัดนี้เอาเอาไปดอกนึง แต่มันก็บ่อยู่ใกล้กันเท่าไหร่ดอกค่ะ นี่จะเห็ดผึ้งเนยเด้อค่ะเด้อ เฮ้ได้ละ เอาไปอยู่มันก็ไกลกันอยู่ดอก นู่นอีกดอกนึง อุ้ย ผึ้งเนยค่ะ โอ้เสียดายเนาะ นั่งเท่าแล้ว เอาได้อยู่ปะ เอาได้อยู่ <laughs> ไปตัดอยู่บ้านก็ได้นี่จ้ะ ผึ้งเนย อุ้ยเป็นตาสะอ่อนเนาะเอ้ย เฮ้ยล้างยากเนาะ แต่ว่านั่งก็เน่าฟังนึง <laughs> จ้ะโอ้ยเสียดายเนาะคือบ่งอกปลาอื่นแน่ คือมาหมอกกับปลาเห็ดผึ้งพิษแท้ เห็ดหลากหลายชนิดจ้ะ <laughs> บ่รู้คือกันว่าเห็ดอะไรค่ะเนาะ จ้ะเห็ดหลากหลายชนิด บ่เก็บเอาหรอกค่ะถ่ายให้เบิ่งซื่อๆแล้ว นี่จ้ะ ก็แม่นโอ้ยหลายอีหลี เห็ดหลากหลายชนิดกินบ่ได้ <laughs> อันนี้บ้านอันสำหรับเข้ามายิง เก่งยิงหมูป่าค่ะเพื่อนๆเนี่ย บ้านเนาะจ้ะ <laughs> น่าฮักเนาะ <laughs> ไปต่อจ้าเบิ่งแน่เพื่อนๆเบิ่งแน่เบิ่งแน่เห็ดผึ้งเนยจ้ะ สองดอก นี่อีกดอกนึงค่ะอยู่กับเห็ดพิษโอ้ยหนอ คือบ่งอกบ่อนอื่นเนี่ยนี่ก็แม่น ป้าดเสียดายเด้เนาะว่าเอาดอกจ้ะ ไปต่อป้าดที่โถ เห็ดเการักยังออกอยู่เด้อแม่นบ่ <laughs> แม่นตายหมดแล้ว อุ้ยนั่น ลักเถาหมด ลักเถาหมด ลักเถาหมดนี่ เห็ดผึ้ง อีกดอกหนึ่ง สวยเนาะ นี่ สวยสวย เฝ้าตัดขา เฝ้าไปหาบ่อนอื่นอีก เดี๋ยวมันฝนสิห้ำ ฝนจะตกห้ำ โอ้ยเห็ดเสียดายเห็ดผึ้งเนยจังเพื่อน เสียดายอีหลีเห็ดผึ้งเนยเนี่ย ไปอยู่ต้นกิปติกโซเฟียบูตาพิลส์ บ่อนอื่นบ่มีเห็ดผิดคือบัวงอกเนี่ย โอ้ไปหมุนกันอยู่ นี่จ้าสวยๆเนาะไปต่อจ้า ว้าว สวยสวย สวยพี่น้อง เบิ่งเนี่ย พัด ถ้ามีคนเดินมานี่บ่ทันได้นี่ เหนื่อย นี่ค่ะเห็ด ให้พ่อใหญ่เพื่อนไปดูตรงนู้นเดินบ่ไหวแล้วเพื่อนๆเฮ็ดงานสองมือเหนื่อยหลาย เก้าโมงเลิกแปด หกโมงเย็น เก้าโมงเช้าเลิกหกโมงเย็นจ้ะ กี่ชั่วโมงนับเอาเด้อจ้ะ เหนื่อยโอ้ยดอกช่างเปื่อยๆแล้ว แต่ว่าเป็นหยังจะเอาดอก เนี่ยตัวนี้เอาออกได้อยู่นี่ เดี๋ยวออกบานเนาะค่ะเนาะนี่ สวยจ้ะ นี่เอาไปตากจ้ะทอกกัน ว้าว นี่อีกสองแฝด พี่ก็น้อง <laughs> พี่ก็น้องจ้ะ <laughs> ขอบคุณนะพระเจ้าจอด พระเจ้ากล้วยจอด โอ้ย ถ้ามีคนมาเดี๋ยวบ่ทันดอกจ้ะ นี่ ฝนจะตกแล้วบัดนี้ ลมวีวอยวอยวีวีมาอยู่นะ โอ้ยดอกงามเด้ มีเน่าเลยค่ะ แต่นางเชิงจะ ซากันนางเน่าเลยจ้ะนี่ โอ้ย สิไปบ่เนาะบัดนี้เอ้ย ว้า ออกไปแม่ง นี่ เดี๋ยวไปบ้านไปตัดแต่งออกรอบนึงค่ะเนาะนี่จ้า วันนี้กับหมันเด้อค่ะเพื่อนๆเนาะนี่ สุดยอดจ้ะ สวยพี่ก็น้องไปบ้านน้ำกันจ้า งามจ้ะเฮ็ดอีหยังบ่รู้สีเหลือง เฮ็ดนี่ก็แก่แล้ว <laughs> เปิดขาเนี่ย ขาไหม <laughs> ดู งามอีหลีจ้ะ เฮ็ดอีหยังเขาเรียกเฮ็ดอีหยังก็ เฮ็ดอัน เกาลักอะจ้ะ แม่นละเนาะ แม่นบ่บัดนี้ อู้ดอกงาม อืม เกาลักเอาบ่เนาะบัดนี้ แต่ก็บ่ค่อยกินหรอกจ้ะเห็ดแนวนี้ เอาเอาไปซื้อๆนี่ล่ะ แม่นแล้วเนาะเห็ดเกาลักละเนาะนั่งมาดอกไปเลยบลาซื้อๆ นี่จ้ะ หอมอยู่เด้ เห็ดเกาลักละจ้ะดอกงามอยู่ <laughs> ตัวจ้ะพี่น้องเอ้ยเห็ดอะไรเนาะเนี่ย ถ่ายให้เบิ่งเด้ออุ้ย อุ้ยเห็ดผึ่งเลือด รู้ว่าเห็ดพิษเนี่ย เอ้า โอ้ยเห็ดผึ่งเลือดจ้ะ ไปหัวหักแล้วบ่กินจ้ะ กินได้อยู่ค่ะเพื่อนขออภัยเด้อดึงเมื่อกี้ กลัวเป็นเห็ดคู่แฝดพิษจ้ะอุ้ยงามกินบางคนเขากินได้เรากินแล้วปวดท้องจ้ะอือเห็ดผึ่งลมค่ะ ดอกเบลอบลาเลย ป๊าดเห็ดตะปูขาวจ้ะ เห็ดตะปูเนาะ เป็นคนไทยเรียกเห็ดตะปูสองดอกสามดอก บ่เคยกินเลยจ้ะเห็ดแนวนี้ เพิ่นว่าแซ่บคือกันละแต่ก็บ่เคยกินจ้ะดู ป๊าดลายอีหลี ดงเห็ดตะปูค่ะ เห็นบ่ <laughs> ไปต่อจ้ะ นี่ผึ่งอีหยังอู้ผึ่งคลาย ผึ่งคารายโอ้ยแก่แล้ว เอาได้บ่ พี่นอนออกไป <laughs> ดู ขาเอาได้อยู่ นี่อีกดอกหนึ่ง อุ้ยขางามๆเลย นี่จ้ะ อุ้ยสวย ตัดได้หลายนี่แหละ นี่ ผึ่งลายจ้ะ ดอกระอ่อนระอ่อน นี่จ้ะ เอาเก็บไปก็บ่เคยได้กินสักเทื่อดอกนี่จ้ะวันนี้ก็ได้ปานนี้เนาะ เนี่ยเห็ดชนิดนี้คิดว่ากินได้จ้ะเพื่อนนี่ เนี่ยในสมุดกินได้แต่มันแก่แล้วเราบ่เคยกินน้ำจ้ะ โอเคค่ะขอปิดคลิปไว้ที่นี่อาจจะมีคลิปสองถ้าจีเฮ็ดเนาะค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แล้วด้วยเด้อค่ะ โอเคขอตัวไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ